เวลาผสมปูนนี่มักจะมีปัญหา นะ เวลาผสมปูนนี่มักจะมีปัญหามัน มันไม่ทั่วถึง เนื่องจากน้ำมันไม่เข้าไปในเนื้อปูนได้ เลยทำให้การผสมนี่มันมันหนัก ทีนี้ นึกถึงการผสมนมบางชนิดนะเขาให้ ให้เทน้ำลงก่อน ก็เลยจะลองดูว่ามันได้ผลเป็นยังไง เอาน้ำลงก่อนเลย ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยเอาน้ำลงก่อนเลยนี่ เราก็ตามด้วยปูน ปูนเลย เอาแบบผสมนมเลยเนี่ยเอาเอา เอาน้ำปูนลงก่อน ดูดูสิว่ามันจะ ง่ายขึ้นไหม ดูเหมือนว่าต้องเอาน้ำเพิ่มนะเนี่ย ดูสิว่า ดูเหมือนมันจะมันน่าจะง่ายขึ้นอีกนะ ทีนี้เราก็เอาทรายลงไป เอาทีละอย่างลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ ค่อยๆผสมไปเรื่อย ดูเหมือนมันจะเบาเยอะเลยเนี่ยแล้วมันก็ทั่วถึงอย่างรวดเร็วเนี่ย แต่แปลกนะ ไม่เคยมีการแนะนำอย่างนี้มาก่อนเลยเนี่ยใน งานช่างปูนเนี่ยไม่เคยมีพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย แต่นมบางชนิดเขาแนะนำนะทำไม เหมือนกับข้อบังคับเลยต้องเทน้ำลงก่อน เห็นไหม มันก็ทั่วถึงตั้งแต่แรกแล้วนี่ เอาคราวนี้เดี๋ยวจะเอาหินลงแล้วก็ค่อยดูต่อไป พอ พอหินลงเนี่ยยิ่งเบากันใหญ่เลย สงสัยจะได้สูตรละ ได้สูตรผสมปูนละ แต่ไม่รู้ว่าน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่านะเนี่ย ดูเหมือนจะน้ำเยอะเกินไป คราวต่อไปต้องลดน้ำลงแล้วดูเหมือนน้ำจะเยอะเกินไป แบบนี้บางทีต้องเพิ่มปูนละ เพิ่มปูน เบามากเลย